สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านที่กำลังรับฟังรายการของเราอยู่ในขณะนี้นะคะ ดิฉันจูนสลินรัตน์ชูโชติค่ะ เป็นผู้ดำเนินรายการของกรมปศุสัตว์ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการปศุสัตว์พัฒนาออกอากาศเป็นประจำทุกวันพุธเวลา หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกายี่สิบห้านาทีทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันก็ขอประชาสัมพันธ์กิจกรรมกันก่อนนะคะ เพราะว่าใกล้เข้ามาแล้วค่ะคุณผู้ฟังกับงานแพะแห่งชาติครั้งที่ สิบเก้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ก็จะมีการจัดงานขึ้นนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ณ บริเวณสนามกีฬาอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลบรบือ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะ ซึ่งกิจกรรมภายในงานเนี่ยค่ะ ก็จะมีกิจกรรมตลาดนัดจำหน่ายวัสดุ อุปกรณ์ เวชภัณฑ์ แล้วก็มีสินค้าอื่นๆมากมายนะคะ มีผลิตภัณฑ์แปรรูป และผลิตภัณฑ์โอท็อปจังหวัดมหาสารคามค่ะ มีการจัดแสดงพันธุ์พืชอาหารสัตว์ พันธุ์แพะ แล้วก็สัตว์พันธุ์ดีนะคะมีการชมชิมช็อปอาหาร และผลิตภัณฑ์จากแพะนะคะ มีการสัมมนาวิชาการ แล้วก็มีการเสวนาวิชาการด้วยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ก็ยังมีการแข่งขันเมนูอาหารจากเนื้อแพะ การสาธิต การแปรรูป จัดแสดงผลิตภัณฑ์แพะ และที่สำคัญค่ะ ที่เป็นไฮไลท์ของงานนะคะ ก็คือการประกวดแพะนั่นเองค่ะคุณผู้ฟังท่านใดที่สนใจหรือว่าอยู่ใกล้กับงาน หรือว่าอยู่จังหวัดใกล้เคียงที่เดินทางได้สะดวกสะดวกนะคะ ก็สามารถเดินทางไปเที่ยวงานกันได้เลยนะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ กับงานแพะแห่งชาติครั้งที่ สิบเก้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะคะ ณ บริเวณสนามกีฬาอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลบรบือ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดคุณผู้ฟังท่านใดได้เดินทางไปเที่ยวงานกันเนี่ย เผื่อคุณผู้ฟังจะได้ไอเดียในการที่จะสร้างอาชีพเสริมนะคะ หรือว่าไม่แน่เนี่ยอาจจะกลายเป็นอาชีพหลักที่สร้างรายได้สร้างกำไรให้กับคุณผู้ฟังได้เลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะในเมื่อโอกาสมาถึงแล้วเราก็ต้องรีบคว้าเอาไว้เลยนะคะ ทีนี้ค่ะจากเรื่องของงานแพะแห่งชาติค่ะ เราก็มาต่อกันที่เรื่องนี้ค่ะ เขาบอกว่าการเลี้ยงสัตว์ให้ได้ผลดีหรือว่าประสบผลสำเร็จนั้นนะคะ ปัจจัยสำคัญก็ขึ้นอยู่กับตัวเกษตรกรเองที่จะต้องดูแลเอาใจใส่สัตว์เลี้ยงให้เป็นอย่างดีนะคะ การเลี้ยงสัตว์นั้นนอกจากจะมีพันธุ์สัตว์แล้วก็มีสุขภาพสัตว์ที่ดีแล้วค่ะ อาหารที่ใช้เลี้ยงสัตว์ก็นับว่าเป็นปัจจัยสำคัญค่ะว่าเนื่องจากต้นทุนส่วนใหญ่มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นค่าอาหารสัตว์นั่นเองค่ะ ดังนั้นเกษตรกรที่รู้จักเลือกใช้อาหารที่ดี ราคาถูก ก็จะช่วยลดต้นทุนการเลี้ยงสัตว์ไปได้มากมายเลยทีเดียวนะคะ แต่ในตอนนี้ค่ะก็ได้เกิดปัญหาด้านอาหารสัตว์ขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเกิดวิกฤตอาหารสัตว์ราคาแพง เป็นผลให้เกษตรกรเนี่ยมีต้นทุนการเลี้ยงสัตว์สูงขึ้น ซึ่งสาเหตุก็มาจากหลายๆปัจจัยเลยทีเดียวนะคะ ประกอบไปด้วยการเกิดสงครามระหว่างประเทศยูเครนกับรัสเซียค่ะ ปุ๋ยมีราคาแพง น้ำมันเชื้อเพลิงราคาสูงขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนั่นเองค่ะ ดังนั้นมันก็เลยมาโยงกับข่าวที่ดิฉันเคยประชาสัมพันธ์เอาไว้ในช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คือโครงการขยายพื้นที่ปลูกพืชอาหารสัตว์ เปลี่ยนที่รกร้างว่างเปล่า ให้เป็นพื้นที่ปลูกพืชอาหารสัตว์ ห้าหมื่น ไร่นะคะ เพื่อที่จะขยายพื้นที่แปลงปลูกพืชอาหารสัตว์ ซึ่งเป็นการเพิ่มผลผลิตพืชอาหารสัตว์ ให้มีคุณภาพแล้วก็มีปริมาณเพียงพอต่อการเลี้ยงสัตว์ เพื่อที่จะลดต้นทุนอาหารสัตว์ราคาแพง แล้วก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการอาหารสัตว์นะคะ สนับสนุนและบริการสูตรอาหารสัตว์แบบแม่นยำ เพื่อที่จะเป็นการส่งเสริมการปลูกพืชเศรษฐกิจทางเลือกอื่นๆเป็นอาหารสัตว์ได้นะคะ เช่น การผลิตข้าวโพดพร้อมฝักหมักนะคะ การผลิตใบมันสำปะหลังหมักเป็นต้นค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ได้นะคะ ทีนี้ค่ะ เรามาดูเรื่องสถานการณ์อาหารหยาบของประเทศไทย ในการใช้เลี้ยงสัตว์เคี้ยวเอื้องอะค่ะ เพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์อาหารหยาบของประเทศไทยในการใช้เลี้ยงสัตว์เคี้ยวเอื้องนั้น ส่วนใหญ่มาจากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ส่วนการใช้อาหารหยาบที่มีคุณภาพดีจากพืชอาหารสัตว์นะคะ ก็มีสัดส่วนน้อยมากเลยทีเดียวนะคะ จึงต้องส่งเสริมการปลูกพืชอาหารสัตว์ในประเทศให้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งโครงการขยายพื้นที่ปลูกพืชอาหารสัตว์ เปลี่ยนที่รกร้างว่างเปล่าให้เป็นพื้นที่ปลูกพืชอาหารสัตว์ ห้าหมื่น ไร่ ก็นับว่าตอบโจทย์ได้ในระดับหนึ่งเลยค่ะ และในตอนนี้นะคะ โครงการนี้ก็ได้ปิดรับลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาเนี้ยนะคะ โดยสามารถสรุปภาพรวมที่ได้จากการลงทะเบียนหลังจากที่ปิดรับไปแล้ว ซึ่งมีการลงทะเบียนจากเกษตรกรเนี่ยจำนวน หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า รายค่ะ โดยได้พื้นที่ปลูกนะคะ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปด ไร่นะคะ ซึ่งคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อ อยสามจุดสองสอง ค่ะ จากแผน ห้าหมื่น ไร่ค่ะ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ กรมปศุสัตว์ก็จะให้การสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ ได้แก่หญ้ารูซี่ ถั่วคาวานเคส กระถิน ถั่วมยรา และท่อนพันธุ์พืชอาหารสัตว์ได้แก่ หญ้าเนเปียปากช่องหนึ่ง หญ้าแพงโกล่า นอกจากนี้ก็ยังมีบริการให้ยืมเครื่องจักรกลทางการเกษตร สำหรับผลิตพืชอาหารสัตว์ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยแนะนำการปลูก การดูแลรักษา การจัดเตรียมแปลง แล้วก็การใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตรค่ะ ส่วนรายละเอียดต่างๆค่ะ คุณผู้ฟังก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมไปได้ที่สำนักพัฒนาอาหารสัตว์กรมปศุสัตว์ค่ะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง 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 สี่ แปด ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เบอร์โทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง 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 สี่ แปด นะคะ ก็สามารถโทรไปติดต่อสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ ทีนี้ค่ะ เมื่อพูดถึงการยืมเครื่องจักรกลทางการเกษตรสำหรับผลิตพืชอาหารสัตว์แล้วค่ะ ก็ต้องนึกถึงมอเตอร์พูลกันนะคะ แต่ว่าบางท่านเนี่ยก็ยังไม่รู้จักเลยค่ะว่ามอเตอร์พูลเนี่ยคืออะไร วันนี้ดิฉันจะมาบอกให้ทราบกันค่ะว่ามอเตอร์พูลก็คือการบริการเครื่องจักรกลแล้วก็อุปกรณ์ด้านอาหารสัตว์ เช่น เครื่องตัดหญ้าแบบ drum mower เครื่องหั่นสับ เครื่องตัดหญ้าแบบ double chop รถฟาร์มแทรกเตอร์ เครื่องเกี่ยวหญ้าสองโรเตอร์ เครื่องคาดหญ้า เครื่องอัดหญ้าแห้งหรือว่าอัดฟางเป็นต้นนะคะ โดยการขอยืมเครื่องจักรกลอาหารสัตว์เนี่ยค่ะ ก็จะมีหลักเกณฑ์ของการขอยืมเครื่องจักรกลนะคะ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง กลุ่มเกษตรกรเนี่ยสามารถยืมเครื่องจักรได้ครั้งละไม่เกิน หกสิบ วัน และติดต่อกันได้ไม่เกิน สอง ครั้ง สอง กลุ่มเกษตรกรจะต้องเป็นผู้ออกค่าใช้จ่าย ค่าน้ำมัน ค่าแรงงาน ค่าวัสดุทางการเกษตรเองนะคะ สาม กลุ่มเกษตรกรจะต้องดูแลรักษาเครื่องจักรกลให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานเสมอนะคะ สี่ เมื่อครบกำหนดค่ะ กลุ่มเกษตรกรเนี่ยจะต้องคืนเครื่องจักรที่อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ให้แก่เจ้าหน้าที่หน่วยบริการค่ะ และสุดท้าย ห้า กลุ่มเกษตรกรจะต้องรายงานผลผลิตเสบียง ให้แก่เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานบริการทราบนะคะ เรามาพูดถึงประโยชน์ของมอเตอร์พูลกันค่ะ มอเตอร์พูลมีประโยชน์ในเรื่องของการนำเครื่องจักรกลมาใช้ในการจัดการผลิตพืชอาหารสัตว์ วัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร อาหารสัตว์ แล้วก็สำรองเสบียงสัตว์ เพื่อความมั่นคงทางด้านอาหารสัตว์นะคะ แล้วก็ช่วยลดภาระในการลงทุนซื้อเครื่องจักรของเกษตรกร ช่วยเพิ่มศักยภาพในการผลิตในฟาร์มนะคะ หรือว่าแปลงผลิตอาหารสัตว์ของเกษตรกรได้ด้วยนะคะ ซึ่งมอเตอร์พูลเนี่ยค่ะก็จะมีจังหวัดที่จัดตั้งอยู่นะคะ สิบหก จังหวัดค่ะได้แก่ จังหวัดเชียงราย จังหวัดลำปาง จังหวัดแพร่ จังหวัดสุโขทัย จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดชุมพร จังหวัดสตูล จังหวัดเลย จังหวัดหนองคาย จังหวัดนครพนม จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดบุรีรัมย์ จังหวัดนครราชสีมา และสุดท้ายค่ะ จังหวัดสระแก้วค่ะ เราจะมาพูดคุยกันต่อในเรื่องของการผลักดันส่งออกโคเนื้อไปเวียดนามค่ะ สืบเนื่องมาจากปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เจ้าหน้าที่กรมสุขภาพสัตว์ประเทศเวียดนามเนี่ย ก็ได้ตรวจพบสารเร่งเนื้อแดงหรือว่าซานบูทามอนนะคะ ในโคขุนจากประเทศไทย ซึ่งมันเกินค่ามาตรฐานสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เท่า ทำให้ประเทศเวียดนามเนี่ยค่ะ ก็ได้สั่งระงับการนำเข้าโคขุนจากประเทศไทยทันที ซึ่งในขณะนี้ค่ะ ประเทศเวียดนามเนี่ยก็อยู่ระหว่างการวิเคราะห์ความเสี่ยงการนำเข้าโคมีชีวิตจากประเทศไทย และก็ขอให้กรมปศุสัตว์ดำเนินการ สาม ข้อประกอบไปด้วย จัดส่งร่างใบรับรองสุขภาพสัตว์ที่สอดคล้องกับสถานการณ์โรคปัจจุบัน ระบุข้อมูลเพิ่มเติมได้แก่ หมายเลขเบอร์หูโคนะคะ สายคล้อง รถขนส่ง จัดส่งรายชื่อสารต้องห้ามในการผลิตปศุสัตว์นะคะ แล้วก็ผลการเฝ้าระวังการตรวจสอบและการรับรองการปลอดสารต้องห้ามของประเทศไทย ระงับการออกใบรับรองสุขภาพสัตว์เพื่อการส่งออกโคจนกว่าจะมีข้อตกลงร่วมกันในเรื่องนี้ค่ะ ซึ่งในส่วนของกรมปศุสัตว์ค่ะ ก็ได้ดำเนินการส่งข้อมูลเพื่อที่จะประเมินความเสี่ยงในการนำเข้าโคไปยังประเทศเวียดนามตามข้อเรียกร้องของประเทศเวียดนามนะคะ ซึ่งก็ประกอบไปด้วยใบรับรองสุขภาพสัตว์เพื่อการส่งออกโคไปยังเวียดนาม ได้รับการแก้ไขให้สอดคล้องกับสถานการณ์โรคระบาดสัตว์เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยได้เพิ่มการระบุหมายเลขเบอร์หูโค หมายเลขฉลากกำกับที่ติดไปกับพาหนะขนส่ง แล้วก็ข้อมูลระบุรับรองการห้ามใช้สารต้องห้ามนะคะ ในผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีรายละเอียดพรบควบคุมคุณภาพอาหารสัตว์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การห้ามใช้สารต้องห้ามและโทษปรับนะคะ แล้วก็มีเอกสารรับรองกระบวนการตรวจสอบทางห้องปฏิบัติการด้านการปลอดสารเร่งเนื้อแดง และความถี่ในการเก็บตัวอย่าง รายชื่อฟาร์มปลอดสารเร่งเนื้อแดงที่รับรองโดยกรมปศุสัตว์ค่ะ ทั้งนี้ก็ทางกรมปศุสัตว์ค่ะ ก็ได้ยืนยันว่าจะไม่มีการออกใบรับรองสุขภาพสัตว์เพื่อการส่งออกโคไปยังประเทศเวียดนาม ในระหว่างการแก้ไขใบรับรองสุขภาพสัตว์ค่ะ นอกจากนี้ก็ได้พิจารณามาตรการเกี่ยวกับฟาร์มโคเนื้อส่งออกต้องได้รับการรับรองเป็นฟาร์มปลอดสารเร่งเนื้อแดงนะคะ กรณีที่ไม่อยู่ในรายชื่อฟาร์มปลอดสารเร่งเนื้อแดงค่ะ ก็ให้หน่วยงานกรมปศุสัตว์ในท้องที่ตรวจสารเร่งเนื้อแดงในปัสสาวะนะคะ พร้อมออกหนังสือรับรองผลการตรวจให้กับด่านกักกันสัตว์ปลายทางรับทราบมีการตรวจสอบรับรองฟาร์มปลอดสารเร่งเนื้อแดงอีกครั้งตามรายชื่อฟาร์มปลอดสารที่ได้รับการรับรอง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ฟาร์ม ซึ่งกรมปศุสัตว์ก็ได้เคยส่งรายชื่อฟาร์มดังกล่าวนะคะไปให้กับกรมสุขภาพสัตว์เวียดนามพิจารณานะคะ เพื่อที่จะสร้างความเชื่อมั่นและเป็นการเปิดโอกาสให้ฟาร์มที่สนใจจะส่งออกโคไปขายณต่างประเทศนะคะการระบุตัวสัตว์และยานพาหนะโดยโคเนื้อที่ส่งออกจะต้องมีหมายเลขหูสีเหลืองตามที่กรมปศุสัตว์กำหนด ยานพาหนะขนส่งก็จะต้องมีหมายเลขสายคล้อง ปิดผนึกรถขนส่ง ความเข้มงวดในการตรวจสอบการส่งออกเนื้อโคเพื่อที่จะไม่ให้มีการลักลอบส่งโคที่ไม่ได้รับอนุญาตข้ามเขตแดนนะคะ มีการสุ่มตรวจสารเร่งเนื้อแดงโดยสุ่มตรวจทางปัสสาวะของโคจำนวนสองครั้งค่ะ ครั้งที่หนึ่งเนี่ย เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์พื้นที่ต้นทางจะตรวจที่คอกสัตว์ต้นทางก่อนที่จะขึ้นรถนะคะ ครั้งที่สองก็จะเป็นการตรวจก่อนการข้ามชายแดนที่ด่านกักกันสัตว์ค่ะ โดยจะใช้ชุดตรวจสารเร่งเนื้อแดงหรือว่า Strip Test นะคะ โคเนื้อที่ส่งออกต้องได้รับวัคซีน โรคปากและเท้าเปื่อย แล้วก็โรค lumpy skin ค่ะ แล้วก็มีการขึ้นทะเบียนบริษัท โดยบริษัทที่ประสงค์ขนโคเนื้อจากประเทศไทยไปเวียดนามเนี่ยค่ะ จะต้องขึ้นทะเบียนบริษัทเพื่อสามารถตรวจสอบได้ แล้วก็เป็นข้อมูลประกอบการขนส่งโคค่ะ ทั้งนี้ทางประเทศเวียดนามเนี่ยก็จะเป็นผู้คัดเลือกบริษัทหรือว่ารับรองฟาร์มที่กรมเสนอไปด้วยตนเองนะคะ ตามที่กรมสุขภาพสัตว์เวียดนาม สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ได้ชะลอการนำเข้าโคเนื้อมีชีวิตจากประเทศไทยตามที่ได้เป็นข่าวนั้นนะคะ กรมปศุสัตว์ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในการแก้ปัญหาดังกล่าวนะคะ ยังกำชับแล้วก็ติดตามอย่างใกล้ชิดในการที่จะแก้ปัญหาการส่งออกโคเนื้อมีชีวิต โดยได้ดำเนินการติดตามปัญหามาตลอดเลยนะคะ แล้วก็มีการหารือร่วมกับหน่วยงานภายในของกรมปศุสัตว์มาโดยตลอดเช่นกันค่ะ รวมทั้งการตรวจสอบที่ฟาร์มเลี้ยงสัตว์นะคะ แล้วก็ด่านกักกันสัตว์ต่างๆค่ะ ก็ได้ให้ความร่วมมือในการติดตาม ตรวจสอบและกำกับดูแลการเลี้ยงโคเนื้อ เพื่อให้ได้ตามมาตรฐาน ตามที่กรมสุขภาพสัตว์เวียดนามประกาศข้อกำหนดเอาไว้นะคะ โดยมีข้อตกลงในมาตรการเพิ่มเติมของการส่งโคเนื้อมีชีวิตไปยังประเทศเวียดนามจำนวนทั้งสิ้น เจ็ด ข้อด้วยกันค่ะ ได้แก่ หนึ่ง ฟาร์มโคเนื้อส่งออกจะต้องได้รับการรับรองเป็นฟาร์มปลอดสารเร่งเนื้อแดง สอง จะต้องมีการระบุตัวสัตว์และยานพาหนะ สาม จะต้องเข้มงวดตรวจสอบณด่านกักกันสัตว์ระหว่างประเทศตามเขตชายแดนนะคะ สี่ การสุ่มตรวจสารเร่งเนื้อแดงก่อนส่งออก ห้า การขึ้นทะเบียนบริษัทส่งออกโคมีชีวิต หก โคทุกตัวค่ะจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคปากและเท้าเปื่อยแล้วก็โรคลัมปีสกินนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อเจ็ด การตรวจสอบรับรองฟาร์มปลอดสารเร่งเนื้อแดงค่ะ มาตรการดังกล่าวนะคะ ที่ตั้งไว้ค่ะ ก็จะดำเนินการเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกร ผู้เลี้ยงโคเนื้อให้มีความมั่นคงในอาชีพ แล้วก็ช่วยเพิ่มมูลค่าในการส่งออกสินค้าปศุสัตว์ของไทยต่อไปด้วยค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายอีกแล้วค่ะ คุณผู้ฟัง เอาเป็นว่าดิฉันขอประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งโครงการดีๆของกรมปศุสัตว์ของเราค่ะ ครอบครัวปศุสัตว์ของเราเนี่ยค่ะ ก็ได้ผลิตโครงการดีๆขึ้นมานะคะ นั่นก็คือโครงการเสวนาครอบครัวปศุสัตว์ค่ะ โดยเป็นการเสวนาเป็นการสนทนาพูดคุย ทั้งกับผู้บริหารกับเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์ระดับต่างๆ รวมถึงผู้รับบริการจากกรมปศุสัตว์ในประเด็นการทำงานของกรมปศุสัตว์ทุกมิติเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ของกรมปศุสัตว์ เกษตรกร ผู้ประกอบการ ตลอดจนครอบครัวปศุสัตว์ทุกท่านเนี่ยค่ะ ได้รับทราบแล้วก็เข้าใจถึงบทบาทภารกิจ หน้าที่การทำงาน แล้วก็องค์ความรู้ต่างๆของกรมปศุสัตว์ค่ะ โดยผ่านระบบออนไลน์ Zoom นะคะ ซึ่งก็ได้เชื่อมต่อกับเพจ Facebook ของกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดในรายการในโครงการนี้ค่ะจำนวน สอง ครั้งต่อเดือนนะคะ ในวันพฤหัสที่ สอง และ สี่ ของทุกเดือนค่ะ โดยในวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะ เวลาบ่ายสองโมงถึงบ่ายสามโมง หนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะคะ ทุกท่านก็สามารถติดตามรับชมรับฟังทางเพจ Facebook ของกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็หมดเวลาของรายการปศุสัตว์พัฒนาลงแล้วค่ะ คุณผู้ฟังท่านใดที่อยากรับฟังรายการย้อนหลัง ก็สามารถเข้าไปรับฟังหรือว่าติชมรายการได้ทาง YouTube ค่ะ โดยพิมพ์ที่ช่องค้นหาคำว่ารายการปศุสัตว์พัฒนา และหากต้องการสอบถามข้อมูลรายละเอียดของรายการที่ออกอากาศไปแล้ว ก็สามารถติดต่อได้ที่กลุ่มเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ กรมปศุสัตว์ค่ะ ถนนพญาไท กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ค่ะ เบอร์โทรศัพท์โทรมาติดต่อสอบถามก็คือ ศูนย์สอง หกห้าสาม สี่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  ต่อ สาม สาม ห้า สาม ค่ะ และก็อย่าลืมติดตามรับฟังรายการปศุสัตว์พัฒนาออกอากาศเป็นประจำทุกวันพุธ เวลา หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกายี่สิบห้านาที ทางสถานีวิทยุเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ดิฉันจูนสลินรัตน์ชูโชติก็ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ปศุสัตว์พัฒนา พัฒนากันเรื่อยไป